โอ้สวัสดีนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม 7 Days to Die นะครับกับ part ที่ 1 แล้วก็ในเวอร์ชั่นใหม่ด้วยนะเวอร์ชั่น Alpha 20.5 B2 เชี่ยอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ <laughs> มันจะจุดอะไรเยอะแยะแล้วก็ B2 เลยนะอ้าวแล้ว B1 ล่ะกล้วยหอมจอมซนไหมล่ะมึง นะครับก็เห็นว่าเกมนี้นี่มันมีอัปเดตมาใหม่นะครับก็คือมันจะมีปืนมาใหม่มีของมาใหม่เยอะเลยแล้วก็เหมือนภาพจะสวยขึ้นด้วยนะครับผมก็เลยลองแวะกลับมาเล่นดูนะโอเคครับจัดไปครับนี่ครับภาพ ดูดีขึ้นนะครับดูดีครับมันมีแสงเงาอะไร วิงวิงวับวับมากขึ้น แล้วก็แก้ผ้าเหมือนเดิมนะคุณโรคจิตกลับมาแล้วอย่างแรกเลยเราหาเสื้อผ้าใส่ก่อน หนาวไข่สั่นโอ้ไม่ได้สิต้องขับอาวุธที่เป็นไม้ก่อนเริ่มต้นเนี่ยใช่ผมจำได้ว่าบ้านทุกหลังเนี่ยมันฆ่าเราได้เหมือน Evil Dead อะใช่ครับอันนี้มันไม่ใช่บ้านฆ่านะซอมบี้ฆ่า โอ้ หลังนี้ก็น่าจะมีประเดี๋ยว อันนี้เราอยู่พื้นที่ตรงไหนสักจุดหนึ่งไม่รู้เหมือนกันแฮะผมไม่รู้ว่าแมปเกมนี้มันเปลี่ยนหรือเปล่านะครับมันเปลี่ยนตามเวอร์ชั่นหรือเปล่านะ แล้วก็ ในเกมที่แล้วนะครับเกม Live the Life นะครับผมอ่านในคอมเมนต์เนี่ยนะครับเห็นมีคนบอกว่าพี่เสียงพี่เป็นไรขอให้พี่หายไวๆขอให้โลกปราณีกับพี่หน่อยละกันผมอ่านแล้วแบบฮะ <laughs> นี่แช่งกูเหรอคือผมเป็นหวัดนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับมันก็เหมือนกับว่ามีอาการน้ำมูกอุดอยู่ในรูจมูกนะครับมันก็เลยทำให้เสียงแบบว่ามันเหมือนบีบจมูกพูดอะอย่างนั้นแหละฮะมันก็เลยเสียงอุ้ยหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็หายครับก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ เป็นห่วงนะแล้วก็ตอนนี้อะไรเก็บได้ก็เก็บไปให้หมดเลยครับใช่เพราะว่ามันน่าจะใช้ได้ในอนาคตแน่นอนอันนี้นี่ไงครับไม้ก่อนเลยโง่ๆมาหนึ่งอัน ใช่แล้วครับโอ้ผมไม่แน่บ้านหลังนี้อาจจะมีทรีนส์ก็เป็นได้ดูสภาพบ้านเนี่ยครับ อะไรอะ เมื่อกี้เสียงอะไรอะ เสียงอะไรแบบเหมือนใครเคี้ยวลูกอมอยู่ไม่กูรู้มึงแทะกระดูกอยู่ใช่ป่ะเฮ้ย อะไรอะ ใช่เปล่า โอ้แล้วก็ดูแคมป์ไฟนั่นสิไฟแบบกระพริบกระพริบด้วยนี่มันครบสูตรหนังสยองขวัญ ได้เลยอะไรวะเนี่ยเนี่ยดูดิไม่ไฟเป็นเงี้ยลืมจ่ายค่าไฟเหรอฮะลืมจ่ายค่าไฟเหรอโอ้โหแน่นซะด้วย กว่าจะพังผมว่าทุบกันมือแหก ขอดูก่อนนะครับแล้วก็จะไม่ผิด ข้างหลังมันจะมีของซ่อนอยู่ด้วยเพราะงั้นก็เช็คดูด้วยนะครับว้า โอ้ ไอ้นี่ก็เอียดแอดเอียดแอด โอ้โหแต่ว่าสภาพบ้านไม่น่ามีอะไรมากเว้ยเอ้ยตัวมียา ขอยาละกันนะมีเฟือกแวบขอบคุณนะให้เอาไว้เผือกกันกากเพราะว่าน่าคนๆอยู่ชั้นสองแล้วล่วงลงไป เป๊ะ เสียงอะไรอะ ซาวอ่ะ ไม่ซาวปิดไปเลยผมไม่ชอบซาวเกมเชี่ยนี่อย่างแรงนะครับ Ambient Sound Volume Ambient เหรอฮะ Ambient มึงไม่ต้องบิ้วกูมาหรอกฮะ หายไปแล้ว <laughs> ผมไม่ชอบมาบิ้วมันหนังสยองขวัญอ่ะคือว่าการดูหนังผีเนี่ยอะไรที่สยองที่สุดอ่ะใช่มันคือเพลงบิ้วนั่นเองดุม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 อย่างเงี้ยจริงๆหนังมึงไม่มีอะไรหรอกก็แค่คนเดินจะไปฉี่ข้างล่างตอนตี 3ก็แค่นั้นแหละนะ แต่ว่าเพลงมันบิ้วไงเล่นเอาสลอนเพราะงั้นไม่ได้แดกเลยครับเพลงนี้ผมปิดทิ้งไปเลยแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเราจะไม่ค่อยมีดวงเหมือนในช่วงเล่นในเวอร์ชั่นแรกๆแฮะเพราะว่าปกติผมค้นมาขนาดนี้มันน่าจะเจอ มีดสักเล่มอะไรเงี้ยจำได้ว่าเคยเจอมีดในชักโครกอยู่นะ แต่นี่ ไม่มี โอ้ ว้าวว้าวก่อนนะเป็นบ้านร้ายๆมันก็คงจะไม่มีอะไรมากเลยครับ โอเคประเดี๋ยวผมว่าเราจะหาบ้านผมว่ามันต้องหาบ้านที่มันหลังใหญ่ๆแล้วก็เราจะหาพื้นที่สร้างบ้านสักจุดหนึ่งนะครับแบบว่าเป็นบ้านที่ตั้งหลักปักฐานนะแล้วก็ต้องก่อนวันที่7ด้วยนะ ใช่แล้วทุกๆวันที่7เนี่ยมันจะมีมวลมหาตีนนะประชาทัน ลุมสกลับเราผมจำได้ทุกๆวันที่7เนี่ยแล้วก็ยิ่งวันที่7นานไปเรื่อยๆเนี่ยซอมบี้ก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนกระทั่งที่มัน <laughs> มีซอมบี้กลายพันธุ์อ่ะเอ้ย อะไรฮะ เฮ้ยสภาพแบบนั้นผมว่า trader หรือเปล่า ขอไปดูหน่อยนะ เริ่มมาเจอ trader เลยแต่ว่าผมไม่มีตังค์นะ ปล้นเลย <laughs> ปล้นแม่งเลยไหมประมาณว่าเฮ้ยมีอะไรส่งไม่หมดไม่งั้นกูจะไม้กระบอกเนี่ยฟาด อ๋อไม่ใช่ trader โอ้ แต่มีซอมบี้แน่ๆเฮ้ยแต่ว่าบ้าน สภาพบ้านผมว่ามันดูค่อนข้างสีวิไลนะนั่น ดูแล้วมันน่าเข้าไปค้นยังไงอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นร้านปืนหรือเปล่าเนี่ย ขอไปดูสักหน่อยเฮ้ยซอมบี้ตัวแรกจะต้องเป็นนี่แน่เหยื่อระบายทางกามอารมณ์ของฉัน ฟาดไปอีแน่เย่ เฮ้อ งา ซอมบี้ระบายความหงุดหงิด มันบอก เมียไม่เอาก็ไม่น่ามาลงที่ฉันน่ะไม่ใช่อะไรอย่างนั้นหรอกนะเพราะแกเป็นซอมบี้ไงแหละแต่พื้นที่ตรงนี้นี่ คุ้นๆนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะมีตู้เซฟอยู่หรือเปล่าแล้วก็อาจจะมีอาวุธแอบอยู่ก็เป็นได้ ดีครับพี่เฮ้ยอย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ยไม้โง่ๆนี่แน่ เริ่มจะอยากได้ดาบแล้วไอ้ตอนเนี้ยผมเริ่มจะอยากได้อาวุธมีคมแล้วแบบอยากจะแบบสแงะใส่อะไรเงี้ย อันนี้เริ่มจะไม่มันแบบเฮ้ยอันนี้ toolkit เป็นเหมือนว่าเอ้ยไม่ใช่เป็น repair นะครับเอาไว้ซ่อมอุปกรณ์ ของพังอะไรงี้ใช่ป่ะเฮ้ยตรงนั้นคือถ้าอันไหนที่มันเป็นซุ้มเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันน่าจะมีอาวุธหรือว่าตู้เซฟแล้วในตู้เซฟมันก็จะมีอาวุธอยู่นั่นแน่ ผมว่าเป็นไปได้แต่ว่ามาค้นตรงนี้ก่อนแล้วกัน มันน่าค้นหาแปลกๆมันน่าจะร้านเหล้าอะเนี่ย แต่ว่าสภาพเห็นแล้ว ร้านเหล้าเงินเหรอ ร้านเหล้าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นพวก ในคลับบาร์อะไรเงี้ยมันมักจะมีปืนอยู่อ่ะใช่เป็นไปได้สูงที่จะมีปืนแบบสักกระบอกสองกระบอก แต่ว่าผมบอกเลยว่าไอ้เกมนี้เนี่ยปืนเอ๊ะ อะไรอ่ะ มีถุงห่อศพอยู่ข้างในด้วยใครฆ่าเรามาหมกไว้ตรงนี้ เจอกุ้งเกง ไอ้นี่ฮะเป็นกางเกงกล้อเอามาใส่ก่อนเลยสิ ใส่ไงนะ สาวบิวกูอีกแล้วเหรอ ไอ้กูปิดไปแล้วนะ ฮัลโหล ยังจะรังควานอีกเหรอฮะไอ้ sound ambient เนี่ย แป๊บแน่ผมว่ามันไม่ใช่ มันต้องเป็นอะไรสักอย่างครับ อันนี้เสียงซาวแบบโดยรวม in game music นี่ไง in game music ปิดไปเลย เงียบ <laughs> มันต้องอย่างนี้สิครับเงียบไปเลย ฉันไม่ต้องการให้แกมาบิ้วอารมณ์ของฉันหรอกนะเดี๋ยวกูใส่ซาวไปเองเดี๋ยวผมจะใส่ซาวที่มันเหมาะกับสถานการณ์นั้นๆไปให้ละกันนะครับอย่าโอ้อย่างเช่นเพลงนี้เป็นไง มาซอมบี้ จ้าเฮ้ย ว้าวอุ้ยกูเก่งอุ้ยเป้าโปรหลุมอวกาศนี่แน่ เป็นไงบิ้วมันไหมโอ้แล้วก็ค้นแป๊บ เจอน้ำมันอ๋อถ้าจะไม่ผิดนะเราก็ต้องหาอุปกรณ์มาทำรถยนต์ด้วยใช่เปล่ารถขับ อันนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้นะว่ามันต้องทำอะไรยังไงบ้างแต่ว่าเดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวก็รู้เรื่องเอง แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยขออาวุธทุบที่มันดีกว่านี้หน่อยได้เปล่า พอดีว่าทุบไม่มันเว้ย กางเกงก็เพิ่งได้มาไม่สิไม่ใช่กางเกงด้วยซ้ำเนี่ยนี่มันถุงน่อง <laughs> ถุงน่องประดิษฐ์มือ ถุงน่องเหล็กอ่ะฉันต้องการกูเกงกูหนาวไข่จะแย่อยู่แล้วอ่ะตอนนี้สั่นดิกดิกดิกอยู่ โอ้ประเด็นคือเอ้ยอันนี้ก็อันแน่ถุงห่อศพอีกแล้ว แอบซะ เฮ้ยนี่ไงเสื้อเกราะได้มาแล้วครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์ของครับ เยี่ยมได้มาแล้วแล้วก็ดีไซน์ เอาเลยครับเราเป็นบุคคลที่เรียกได้ว่าปิดท่อนบนและส่วนขาก่อนนะครับเราไม่ได้ปิดในส่วนของเป้า นะเป็นคนโรคจิตประเภทหนึ่ง เดี๋ยวยังไม่เจอ ว้า เฮ้ยข้างใต้ด้วย เชี่ยมันอยู่ในน้ำด้วยวะ ยังร้อนเอ้ยเจอปลาเก๋าแป๊บหนึ่งใจเย็นนะพี่เล่นน้ำต่อไปเอ้ยเจอเสื้อวูด ไม่เจอกางเกงสักทีเนี่ยเหมือนคนโรคจิตอยู่แล้วอ่ะใส่เสื้อก่อนจะใส่กางเกงซะอีก <laughs> โอ้กูเหมือนคนโรคจิตที่กำลังเสี้ยนยายังไงอย่างนั้นน่ะตอนนี้ผมเริ่มอยากจะได้กางเกงมากกว่าปืนแล้วแหละนะเฮ้ย สภาพมีการเอาบาริเคดมากั้นเอาไว้ด้วย ผมว่าเป็นไปได้สูงครับที่พื้นที่แห่งนี้จะมีอะไรข้างในอยู่แน่ๆเลย ที่มากกว่าอาวุธอ่ะนะ อาจจะเป็นอุปกรณ์ของคราฟดีๆก็ได้ระดับสูงอะไรเงี้ย ว่าแต่ต้องหาทางเข้าก่อนโอ๊ย ยอมโดนจิ้มนิดหน่อยไม่เป็นไร ขัน open เปิดเหรอแต่เข้าไปทางไหนเนี่ยอันนี้ มีแอบอีกแล้ว อันนี้ทองโง่ๆเก็บไปก็ได้ เข้าไปไงเนี่ย ฮัลโหล กระโดดเข้าไปได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ไม่มีขวานปกติถ้าเรามีขวานเชี่ย ฉันลืมความรู้สึกนี้ไปได้ยังไงกันนะ เฮ้ย เฮ้ยจริงๆเฮ้ย กูลืมไปเลยว่าเกมนี้มันเป็นเกมประเภทนี้ไง เกมประเภทที่ชอบ jump scare ใส่ในจุดที่มันแคบๆหรือว่ามันแม้กระทั่งตอนสว่างมันก็ยังเล่นคนได้ แล้วก็ไอ้นี้ด้วยเห็นพื้นไม้มันแปลกๆผมเลยทุบซะหน่อย ใช่ไอเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ชอบ jump scare คนเล่นบวกกับชอบเอาของไปซ่อนแอบด้วยเพราะงั้นคุณต้องสังเกตมันดูให้มันดีๆนะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้บล็อกไม้ดูซ้ายดูขวาด้วย กูรู้นะมึงแอบอยู่หลังตู้เคาน์เตอร์ เออ แล้วกูไม่รู้เหรอ อ๋อไม่ด้านหน้านี่นี่ว่าโทษเห็นมันดำเมี่ยงซะมองไม่เห็น นี่แน่ อันนี้ <laughs> ผิดคิวหรือเปล่าพี่ปกติผมต้องเข้าไปก่อนสิแต่อันนี้มันบอกโอ๊ยโทษรีบออกมาเกินไปหน่อย นี่แน่พี่ออกมาเร็วไปหน่อยนะปกติผมต้องเข้าไปก่อนแล้วพี่ค่อยโผล่มาแต่ก็ดีแล้วไม่งั้นเดี๋ยวผมช็อกตายซะก่อน โอเค เดี๋ยว เฮ้ยมันมีซ้อนสองอยู่อีกเหรอแต่ตัวนี้มันไม่ jump scare ใส่เว้ยเฮ้ยไอตัวเนี้ย แม่งค่อยๆโผล่มาด้วย ตรงนี้มีเศษผ้าถ้าจะไม่ผิดเอาไปคับเป็นผ้าเป็นเดทได้ แล้วก็ตรงนี้ ไม่มีอะไรเว้ยเฮ้ยอะไรอะ อ๋อตู้เก็บน้ำ เก็บไปด้วย เก็บหมด ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ทุบ เป็นงั้นแหละ อ๋อพื้นที่ jump scare ของมัน พื้นที่ดูดีไปเลยนี่ บันไดพังซะด้วย ชั้นบนน่ะแกซ่อนอะไรเอาไว้อะฮะ แกมีอะไรอยู่ข้างบนหรือเปล่า ผมว่ามีแน่ๆเลยว่ะมันทำบันไดขาดอีแบบนี้เนี่ยแต่ประเด็นคือผมไม่มี อะไรจะมาต่อขึ้น เสียงอะไรอะ ฮะ โอ้ พื้นที่โล่งก่อนดีกว่า อะไร เอ้ยดิเดี๋ยวเพิ่งอะแน่โผล่แล้วเพิ่งเช้าเองนะโว้ยอย่าเพิ่งมาแห่ใส่กันสิเฮ้ยนี่แน่ เฮ้ยจะเล่นอะไรก็ เบาๆเพลาๆลงหน่อย เสียวไปหมดแล้ว โอ้ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งโผล่มาจากไหนวะเนี่ย จ้าเฮ้ย แง่ โอ้ยเอ้ย ไม้พัง ไม้กูพังกูต่อยแม่งเลยแล้วกันบ้าเอ้ยจ้าเฮ้ยนี่แน่ เอ้ยต่อยเลย ไม่มีไม้ก็ต่อยไปนั่นแหละสิบบัวขาว โย นี่แน่หมัดฮุกขวาแบบเน้นๆโอ้ ขับไม้อันหนึ่งก่อนก็ได้ส่วนไม้พังเนี่ยทิ้งไปเลย มันไร้ประโยชน์แล้ว อยากเจออาวุธมีคมแล้วครับอยากจะสวดเสียโอ้ยเดี๋ยวเยอะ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  โอ้เยอะนะใจเย็นพี่ บอกเลยว่าผิดคิว รีบโผล่มาผมไม่ตกใจนะเนี่ยบอกไว้ก่อนเอ้ย เอ้ย ทุบไม่มันเว้ยโอ้ยแต่มันทุบมัน เอ้ยจะอุ้ยหลายตัวเว้ยนี่เน่หัวเบะติดคลีเอ้ย ไป ไปดูบอย เอาออฟซิมิน่าไม่เป็นไรได้อยู่ แตก หมดไหม ผมให้โอกาสรีบโผล่มาเลยพวก มีตังค์ด้วยเก็บ โอ้เดี๋ยวมีกระสุน โอ้ธนูโง่ๆ เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าผมจำไม่ผิดนะของมันจะเกิดตามวันที่เราอยู่รอดได้นาน หรือเปล่าว่าผมจำไม่ค่อยได้นะครับคือถ้าเกิด ผมจำไม่ผิดเนี่ยนะมัน ยิ่งเราอยู่ในเกมนานเนี่ยมันก็ยิ่งมีของดีๆเกิด ตามหลังมา อยู่นะอะไรวะ ทางไหนอะ <coughs> ชิบหายแล้ว ทางไหนอะ เอ้ย มึงตบมาได้นะแต่ขอเห็นตัวหน่อยได้เปล่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้บล็อกแปลกๆบล็อกมันแปลกๆอะไรอะมีอะไรซ่อนอยู่ เฮ้ยสมุดเรียนรู้ไอ้นี้สมุดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเก็บไว้อ่านก่อนมันอยู่ที่เรียนรู้แต่เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูเสียงก่อน เราจะมาอ่านหนังสือท่ามกลางซอมบี้มันไม่ได้โดนเด็กชาบูเสียบ อ่านเช้าเนี่ย โอ้ แล้วพื้นที่ยังหล่อแน่ แล้วอาวุธเราไม้โง่ๆเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ค้นได้ ขวดเปล่า โจแมน โอ้ทางยาวด้วยมีซอมบี้นอนอยู่ตัวหนึ่งเอ้ย มีนอนอยู่ด้านบนด้วยเข้าใจเลือก jump scare นะอุตส่าห์ยอมขาดครึ่งเพื่อมาแอบกูเลยเหรอฮะ ตกไม่โดนด้วย เอ้ยลงมาได้ไหมเนี่ย ลงมาไม่ได้โอเคงั้นเปิดไปก็ได้มั้ง แม่งมันยอมขาดครึ่งมาเพื่อมาแห่ใส่เลยเว้ย มันบอก เดี๋ยวเราก็ต้องตายแล้วโดนมันเชือดเพราะงั้นเราขอแห่ใส่มันแบบแอบๆแล้วกันไปแห่ด้านบนซะ มันลงมาไม่ได้ ดีแล้ว อันนี้คือทางบันไดที่ขาดนะครับนี่ไงอ้อมมาก็ได้ ผมมันต้องมีอะไรด้านบนตรงนี้วะนี่ไงมันเหมือนทางขึ้นเลยเว้ย ฮันเน่ <laughs> อะไรอะ ฮันเน่กระสุน11นัดแล้วก็ปลอกกระสุนโง่ๆอีก โอ้ แล้วปืนนะเฮ้ยนู่นยังมีกลอง เฮ้ยตรงนี้อาหารป๋อง อันนี้ทิ้งไปเลยอาหารป๋องเปล่าๆแล้วเดี๋ยวผมว่าเราต้อง up skill อะ up perk ไอ้นั่น perk เพิ่มช่องเก็บของก่อนด้วย ปัญหาตอนนี้ผมจะขึ้นไปก่อนเนี่ย ฮัลโหล โอ้ยเหนื่อย กระโดดตรงนี้ฮึบ ติด ได้ อะไรอะเศษเหล็ก scrap นี่ไม่ค่อยจำเป็นนะรู้สึกว่าเรา ฟาร์มได้ง่ายๆอยู่นะครับเนี่ย หมดแล้ว ไรประโยชน์มันอาจจะมีอีกก็ได้นะเพียงแต่ว่า ผมไม่อยากจะใช้เวลาทั้งวันในเกมเพื่อมาค้นพื้นที่แห่งนี้หรอกนะ ไปค้นที่อื่นบ้างก็ได้ ทำไมเริ่มหลอนนะ ใช่ผมเริ่มหลอนแล้วมีเสียงสรอบทิศเลย อย่างนี้จะให้อยู่ต่อเหรอไม่ผมยอมออกไปเผชิญข้างนอกดีกว่า นี่ไงเฮ้ยโอ้ เหล็กทิ่มไปค้นตรงนู้นต่อเลยไอ้ตรงนี้แหละที่ว่าผมสนใจว่ามันจะมีของอะไรหรือเปล่า แล้วก็โอ้ซอมบี้อีกแล้วอ่ะเอ้ยรู้มากรู้มากอะไรแล้วก็พื้นที่ตรงนี้แหละครับดูดิครับมันเป็นพื้นที่ที่เหมือนว่า มันป้องกันอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็คนที่ทำเรื่องแบบนี้ได้มันต้องมีอาวุธอะไรเจ๋งๆอยู่ด้านใน แล้วก็ตีนด้วย ดูดีๆนะ เฮ้ยเธอไอ้ตรงนี้ถ้าผมจะไม่ผิดมันมีหมาด้วยหรือเปล่าวะ ใช่ผมจำได้คุ้นๆอยู่ว่ามันเหมือนจะมีหมาด้วย แต่เดี๋ยวแป๊บนึงเอาคนก่อนหมานะช่างมันทีหลัง แป๊บนึงผมทุบพี่ <laughs> คือพี่ต้องหมุนขนาดนั้นเลยเหรอ คือเขาจ้างร้อยมาพี่เล่นล้านเลยเว้ย ใช้ได้ดิพี่ต้องการรางวัลออสการ์มั้ง เว้ย อีนกผีนี่อีกแล้วจำได้มึงเป็นตัวน่ารำคาญอยู่ด้วย ดีเด้ซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้ยเดี๋ยว รอแร่แล้วมียาไหมมีเบนเดด เอามาใช้หน่อยเพิ่มเลือด30ใช้ก่อนโอ้ ถาถูเพิ่มเลือดมาเป็น75 77มันค่อยๆขึ้นมานะ โอเคก็ได้อยู่แล้วก็ประตูแห่งความลับเปิดไม่ได้ไอ้เชี่ย เยี่ยม เล่นกูอีกแล้วนะเล่นกูอีกแล้วนะเอ้ย จ้าเฮ้ยอะไรของพวกมึงเนี่ย พวกมึงดูหนังผีเยอะเกินไปแล้วอันนี้เป็นเกมซอมบี้นะเฮ้ย <laughs> ตอนนี้ผมต้องชะเง้อคอมองอะแบบมึงอีกหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็เห็นกล่องนี่ไหมฮะ เดี๋ยวก่อนเห็นกล่อง อะไร หยิบแล้วกล่องสลายอ๋อโอเค นึกว่าซอมบี้มา แล้วก็รีบๆงัดกล่องไปดีกว่าเริ่มหลอนไม่ไหวแล้วอะแล้วก็เสื้อเกราะเหล็ก ใส่เร็วเดี๋ยว มันมาอีกแล้วมาจากไหนอีเจไป ลงหลุม แน่นอนฉีกแข้งฉีกขาอ่อยผู้ชาย พังอีกแล้ว งั้นก็หมัดมวยแล้วกันจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยเย็ดเคต่อยที่หัวกระจุยเลยเว้ยส่วนอันนี้อ่านเลยละกันเป็น motion sensor อ่านแล้วก็เมื่อกี้เหมือนมีสมุดอยู่ด้วยอีกเล่มหนึ่ง ไอ้นี่ก็อ่านมันเป็นสมุด เล่ม4นะครับเอาไว้ craft อุปกรณ์ tank top เสื้อเหรออุปกรณ์ชุดเสื้อผ้าแป๊บหนึ่ง take แล้วก็เอามาอ่าน use bandage เอากระสุนปืนพกเอาดูหลังไม่มีระแวงไว้ด้วยเสียวตูด ต้องดูหลังไว้ด้วยปลอกกระสุนปืนพกเอามาแทนขวดเปล่าๆแล้วก็ไอ้นี่ต้องทุบก่อนเย็ดเคโอ้โหทุบนานซะด้วย เดี๋ยวนะเราคาบขวานได้ไหมเนี่ยจริงแล้วเราคาบขวานก็ได้นะแต่ว่าผม ลืมฟาร์มหินกับไอ้นั่นมาเลย ไม่ได้ฟาร์มมาว่ะครับงั้นก็เอาไม้ก่อนก็ได้ไม้โง่ๆเนี่ย ไอ้นี่ชุดเอามาใส่ก่อน ดีกว่าชุดนี้แน่นอนไอ้ชุดเนี่ยทิ้งไปเลยเอ้ย modify scrap ทำเป็น scrap ย่อย ได้มาเป็นเศษผ้าโอเค แล้วก็ไม้มาทุบกล่องในกล่องนี้มันต้องมีอะไรแป๊บนึงนะ ป๊อปพิว น่าจะเป็นกล่อง supply ยาวอ่ะ คิดว่านะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ระแวงถึงหน้าตั้งบนแล้วเนี่ยใจเย็นนะพี่นะผมจะทุบก่อน ใจเย็นจะเสร็จแล้วเหนื่อย อีกทีนึงมึงจะเหลือหนึ่งกูทำดิ่งแมวเลยเนี่ย เสร็จแล้วก็งัด แล้วก็โอ้ ทุบตั้งนาน เฮ้ยแต่ว่ามีวิตามินกับยาอันนี้ก็ก็ได้อยู่มั้ง ก็ได้อยู่ แต่ได้อย่างอื่นดีกว่าอะไรเดีย ของอย่างกรวก โอ้ก็อย่างที่ว่าแล้วยิ่งเราอยู่นานเนี่ยเดี๋ยวของดีๆมันจะเกิดมาตามหลังมาเองอะนะแต่ว่าตอนนี้นี่ก็คือมีแต่ของร้ายๆแล้วก็หาไปก่อนแล้วกัน แล้วก็นี่ถุงห่อศพอีกแล้วเหรอไอเนี่ย ไม่เอาอะเอาหม้อ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ชุดอ๋อไอตรงนี้เนี่ยคือ ถ้าเกิดเราเอามาใส่ไว้ในช่องนี้เนี่ยเราจะเดินช้าลงละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะไอช่องนี้เนี่ยก็คือเราก็ใส่ได้แหละนี่ไง มันก็ใส่ได้เพียงแต่ว่าเราจะรู้สึกหนักนะครับหนักมากด้วย เพราะงั้นเราต้องอัพ perk ก่อนอัพ perk แบกของได้เยอะขึ้นก่อน อันไหนแล้วนะขอดูก่อน skill up ยัง ไม่มี point โอเคเยี่ยม รู้สึกว่า skill point นะเรื่องของน้ำหนักนี่ไง อันนี้แหละใช่แบกของได้เยอะขึ้น carry 3 more ก็คือเพิ่มช่องเก็บของมาเนี่ยช่องแบกอะนะได้อีก3ช่อง โอเคเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่ว่าตอนนี้เวลยังไม่อัพ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลยตอนนี้เนี่ยเราหิวอาหาร 55/100 water 61/100 อาหารเราเริ่มหิว แต่ยังไม่เป็นไรหรอกมั้งตอนนี้เรามีอาหารกระป๋องอยู่นะครับเพราะงั้นคงไม่เป็นไรมาก เดี๋ยวนะนี่มันเริ่มมืดแล้วหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็เกมนี้นะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมอยากจะสร้างบ้าน พื้นที่กลางเกาะแต่ว่า คุณเห็นเมื่อกี้ไหมฮะซอมบี้มันเดินในน้ำได้ ใช่ครับเพราะงั้นการสร้างบ้าน บนเกาะร้างหรือว่าบนเกาะที่มีน้ำรอบๆเนี่ยบอกเลยว่าไร้ประโยชน์ <laughs> ซอมบี้เกมนี้เนี่ยมันทำได้ทุกๆอย่างนะ แม้กระทั่งเราอยู่บนดาดฟ้าตึกอ่ะมันก็ยังปีนขึ้นมาได้โดยการตบพื้นที่รอบๆอ่ะเอาให้พังแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเหมือนปลิงเลยทีเดียว แต่ว่าปลิงทำอย่างนั้นยังไม่ได้นะ แต่ซอมบี้มันทำได้พวกเฮงซวยเนี่ย โอ้ยมาอีกแล้วใจเย็นมีเอ้า นั่นประตู ตรงนั้นซอมบี้ อ่ะแน่นิ่งๆเลยนะไม่ร้องเลยไปว่าเฮ้ยเงียบไว้เงียบไว้ ถึงเราจะโหยหิวเนื้อขนาดไหนแต่ว่าก็เงียบไว้รอ jump scare ไอเวรเนี่ยลองดูเดี๋ยว แน่กูเห็นฉากสคริปต์มึงก่อนแล้วนะโทษที นี่แน่ เน่เงียบด้วยเงียบอุ้ยตกใจนะแต่ว่าต้องเงียบไว้เพื่อหลอกมนุษย์ <laughs> มึงจะเงียบได้นานแค่ไหนกันเชียวไม่เข้าไปหรอกนะมึงรอไปเลยตราบชั่วฟ้าดินสลาย เฮ้ยมาเช็คในเรือหน่อยครับ ไม่มีอะไร เอ้ย อ๋อนึกว่ามีแอบด้านบนอะไรงี้ดีครับพี่นี่แน่ทุบก่อนเลยละกันเพื่อความสบายใจแล้วก็ร้องอะไรนักหนาฮะนี่แน่ ตาย เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยใจเย็นดิพี่เหนื่อยอยู่ เหนื่อยอยู่โอ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยติดเชื้อ <laughs> เอาไปนะเลือดไหลด้วยเดี๋ยวไอ้นี่ฮิวลิงโอ้ยอยากไม่ตบทีปากขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โหเลือดสาด โอ้ติดเชื้อด้วย นั่นน่ะเชื้อขึ้นมา 0.2% เอาเลยครับ ชิบหายแล้ววิตามินช่วยได้ไหมเนี่ย วิตามิน พาราเซตามอลไม่ช่วยเลยเว้ย ชิบหายแล้ว หลวงพี่ตบแล้วติดเชื้อ มันต้องหายาแก้เชื้อแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากด้วยนะ ต้องไปหาที่โรงพยาบาลว่ะครับ แล้วโรงพยาบาลนี่ <laughs> อยู่ตรงไหนแล้ววะ โอ้กอดแล้วแมปมันปิดด้วย เอาละ ถ้านายอยากรอดเหรอเรามีวิธีอยู่2วิธีรอนี้เนี่ยโดยการที่นายไม่ต้องฝืนเล่นหรอกนะตายดีกว่า ตายซะแล้วก็เกิดใหม่ซึ่งนั่นเป็นวิธีที่เราจะไม่ใช้นะมันเป็นของพวกหนูอะอย่างนั้นเนี่ยตายบอกโอ๊ยฉันกำลังจะตายเนี่ยงั้นกูตายดีกว่าอะไรประมาณเนี่ยมันนูบเกินไปว่ะเราคิดซะว่ามันคือตัวเราเป็นตัวแทนที่อยู่ในเกมแล้วกัน คุณต้องฝืนอ้าวฮังกรี เดี๋ยวพี่กินก่อนก็ได้นะหรือว่าเราตายเดี๋ยวเนี่ยเราตาย <laughs> รอแร่แปลกๆไม่เราจะไม่ทำเหมือนอะไรที่พวกนูบอย่างนั้นก็ทำกัน ฉันต้องเล่นจนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายอันนี้มีของแอบ อะไรอะน้ำเปล่าโอ้ คือปกติของแอบขนาดนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรดีๆแอบไว้บ้างแล้วแหละ มีน้ำขวดหนึ่งโอ้ไม่เฟี้ยวงอบเลยแล้วก็น้ำมัน300แค่เนี้ยอะไรเนี่ย คุณว่ามันมีอะไรแอบอยู่ด้านใต้นี้อีกไหม ผมว่ามันก็ทำแม่งอยู่นะ สักหน่อยไหม ทุบเช็คอะมันอาจจะเป็นกล่องแอบอยู่ก็ได้ นั่นน่ะใช้กล่องแบบนั้น อาจจะเป็นกล่องอาวุธอะไรเงี้ย ผมว่าถ้าเกิดจะมาทุบไอ้นี่นะผมไปคาบขวานก่อนดีกว่า ใช่ครับเธอมาทุบกับไม้นี่เหนื่อยแย่เลย ไปคาบขวานดีกว่า ว่ายน้ำได้ปะเนี่ย จำบ่ได้แฮะเฮ้ยอย่า ว้า ไม่มีซอมบี้นะอะไรเนี่ยขอนไม้ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้มีบ้านอยู่หลังหนึ่งวันนี้เราแคมป์ที่บ้านหลังนี้ก่อนดีกว่าดูแลสภาพสถานน่าจะมืดแล้วแฮะโอ้ยโดนอีกแล้ว สภาพกูก็แย่อยู่แล้วอ่ะ นี่แน่ อย่าเฮ้ยซ้ำหัวกระจุย แล้วก็เดี๋ยวฟาร์มหญ้าฟาร์มของอะไรก่อนแล้วกันตรงนี้เนี่ยนี่แน่ เดี๋ยวฟาร์มแป๊บ โอ้ อะไรอะ เมื่อกี้เสียงอะไรอะ เป็นไปได้ไหมที่บ้านหลังนี้อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ห้องใต้ดินลับก็เป็นได้เพราะว่าผมยืนตรงเนี้ยแล้วมันมีเสียงดัง มาจาก แถวๆตรงเนี้ยแล้วมันดังเอียดด้วย เป็นไปได้ไหมว่าบ้านหลังนี้อาจจะมีห้องใต้ดินลับก็เป็นได้ แล้วบ้านหลังไหนมีห้องใต้ดินลับนะที่นั่นมันต้องมีของดี พร้อมกับส้นตีนที่มากับเป็นพวง แต่ว่าส้นตีนเนี่ยเราก็ปราบมันก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนี่แน่ โอ๊ยกูเริ่มหิวน้ำไม่เป็นไรได้อยู่ เอ้ย ห้องนี้มีแน่นอน ออกมานี่แน่อีเจ๊ ย่อเฮ้ย เอ้ย นี่แน่ เฮ้ย นายเอก มีอะไรไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเช็ค อันนี้ห้องล็อกเว้ยดีแล้วนะมีเสียงอยู่ด้วย แล้วก็ห้องตรงนี้ อะไรวะ มาจากไหนอีกวะเนี่ยโอ้โหห้องเล็กๆแบบนี้เนี่ยคือผมไม่คิดว่ามันจะมีซอมบี้แอบเลยนะ เชี่ย มึงแอบอะไรตรงนี้เนี่ยอ๋อมันอยู่ด้านบน โอ้ยังกรวก โอ้แล้วก็มีของด้วยถุงห่อศพ อะไรอ่ะ มีค้อนมาครับดีเลยไม่ต้องครับอาวุธทุบแล้วกัน ถือว่าอาวุธทุบแล้วก็อาหาร เอามาแทน เศษเหล็กแล้วก็น้ำดื่มเก็บ โอเคค้อนนี่ถ้าเราจำไม่ผิดนะเราใช้ในการทุบของได้นะครับ เฮ้ยไม้33จริงแล้วไม้นี่ ฟาร์มง่ายๆอยู่นะบ้านนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเช็คอีกทีละกันนะครับเรา ขอไปฟาร์มหินก่อนคือเราต้องคับขวานมาก่อนแบบไอตอนนี้เนี่ยหาหินก่อนสักก้อนสองก้อน ดีเจ โจแมนนี่แน่หินเคาะดีแน่แหก ดีพี่ โอ้ยเอาอะไรพี่ โอ้ยเข่าแตก <laughs> โดนทุบเข่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย แล้วก็เฮ้ยเอ้ยโอ้โหตายยาก คนนี่ก็หนักไม่ใช่น้อยเนี่ย โอ้ย กว่าจะง้างทีนี่กูโดนตบตายก่อนแน่ๆเลยผมว่าค้อนนี่มันหนักเกินไปว่ะ แป๊บนึงแล้วก็ skill point up อยู่ก่อน ทาถูผมจับไอ้นี่ก่อนเลยเรื่องของการแบกช่องน้ำหนักเนี่ย เอาก่อนเลยครับพี่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะคลาน เพิ่มมาอีก3ช่อง เจ๋ง แล้วก็วันนี้เริ่มจะมืดแล้วเราต้องแคมป์ก่อนแล้วแหละแล้วก็เราต้อง craft เตียงด้วยครับเอาไว้ไอ้นั่น set spawn นี่ไง ตอนที่เราซิมองเท่งอะนะ ก็ได้ set spawn ไว้ได้ตายเราจะได้มาเกิดตรงนั้น ถึงผมจะยังไม่ยอมแพ้ในชีวิตนะแต่ว่าก็เผื่อไว้ก่อน คนเราไม่ต้องเผื่อไว้ก่อนนะครับ ใช่ครับมันต้องมีสำรอง checkpoint ฉุกเฉินนะรู้จักเปล่า อุ้ยตรงนี้ก็น่าเข้าไปค้นแฮะ วางเตียงไว้ตรงนี้ไหม จากกับ hobo คนไร้บ้าน ตรงเนี้ย นี่เนี่ย ซอมบี้พร้อมมาแทะถึงได้เลยซอมบี้บอก วางเตียงเงี้ยคิดดีแล้วเหรอ พร้อมโดนแดกแล้วหรือเปล่า ยังครับพี่บอกไว้ก่อน โอเคประมาณนี้ก่อนละกันนะครับก็โอเคมันก็สำหรับเกม 7 Days to Die นะครับเดี๋ยวไว้ part หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปค้นหาเมืองนะครับหาเมืองแล้วก็หาอาวุธจำพวกปืนหรือว่าพวกอาวุธที่เขาเรียกว่าใช้ในการทุบได้ดีกว่าที่เรา craft เองนะผมว่าอยากจะหาพวกขวานพวกอะไรเงี้ยนะซึ่งเราไม่อยาก craft เองเพราะว่าไอเนี้ยมันเป็นขวาน craft ไงมันย่อมไม่แรงอยู่แล้ว เพราะงั้นหาขวานที่มันแบบว่าเป็นเหล็กเลยจะดีกว่านะโอเคก็สำหรับ part นี้นี่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะเอาไว้ต่อใน part หน้านะฮะ คนนี้แป๊บ โอ้หัวลูกศร